สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับ เป็นผู้เขียนหนังสือนักเทรดฮีโร่หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่หุ้นซิ่งสวิงเทรดแล้วก็ความรู้หุ้น มูลค่า 1 ล้านบาทนะครับ วันนี้ผมมีคลิปที่ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพนี้นะฮะ ไปเจอ Twitter ครับเขาแชร์ภาพนี้มาจากTrader Lion นะครับ Twitter Trader Lion นะครับ เขาเห็นมันน่าสนใจดีเขาตั้งชื่อว่า The Evolution of Profitable Trader นะครับผมตั้งชื่อว่า วิวัฒนาการ 3 ขั้นกว่าจะเทรด ให้ได้กำไร สม่ำเสมอและยั่งยืนนะฮะ ก็ มี 3 ขั้นคือ stage แรกเนี่ยนะขั้นแรกก็คือ เป็นนักเทรดที่ยังไม่ได้กำไรครับ stage 2คือ เป็นนักเทรดที่ได้กำไรแล้วก็ขาดทุน สลับกันนะครับสวิงขึ้นลงนะผลประกอบการสวิงขึ้นลง stage 3คือกำไรมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ นะฮะ นี่เป็น 3 ขั้นนะครับ วิวัฒนาการของนักเทรดนะครับ มาดูกันนะฮะ stage แรกคือขั้นแรกเป็นนักเทรดที่ ขาดทุนครับไม่ได้กำไรนะฮะเห็นไหมครับผลประกอบการมีขึ้นแรงนะช่วงนี้น่าจะเป็นประมาณว่า beginner's luck นะครับจากนั้นก็ ลงมาครับ ขาดทุนเด้งกลับนิดหน่อยแล้วก็ร่วงลงมาเป็นเหมือนขาลงครับปะ อันนี้ขาลงนะว่าไหมอันนี้เป็นเหมือนไซด์เวย์นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นขาขึ้นนะครับถ้าดูกราฟนะครับ ช่วง stage แรกนะ เป็นนักเทรดที่ยังไม่กำไรนั้นขาลงครับคือกำไรน้อยแต่ว่า ขาดทุนก้อนใหญ่กว่า กำไรได้ก้อนเล็กครับแต่ว่าขาดทุนเสียก้อนใหญ่กว่านะฮะ ลักษณะ เหตุผลก็คือว่า ยังคง คือยังระบุ จุดเข้าซื้อขายยังไม่ชัดเจนนะฮะมี จับจังหวะยังไม่แม่นนะฮะแล้วก็ เรื่องของ risk management ก็ ไม่ดีครับไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่นะฮะ การ take profit ก็ ยังอ่อนอยู่ครับคือเรียกว่าอ่อนทุกอย่างเลยนะ ระบุจุดซื้อก็อ่อน money management ก็อ่อนแล้วก็ การ take profit ก็ยังอ่อนอยู่ครับ ไอ้ข้อท้ายเนี่ยน่าจะเป็นประมาณว่า ยังไม่มีแผนการ take profit นะครับ คือต้องการกำไรคำใหญ่แหละเพียงแต่ว่า ราคาหุ้นมักจะวิ่งกลับครับ บางคน let profit run ได้เยอะนะเพียงแต่ว่าอยากได้มากกว่านั้นอ่ะยังควบคุมความโลภตัวเองไม่ได้ใช่ไหมก็กลับลงมาครับ ประมาณขาดทุนครับ ตอนตัดขาดทุนอะตัดเป็นนะ แต่ว่า take profit take ไม่เป็นครับเนี่ยนี่เป็น ปัญหาของนักเทรด stage แรกขั้นแรกนะคือ ผลประกอบการเป็นขาลงครับ ต่อมา นักเทรด stage ที่ 2 ครับ ขั้นที่ 2 คือ ผลประกอบการ sideway ครับ มีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก็ คืนกลับให้ตลาดเท่าเดิมครับ เพิ่มขึ้นอีก ก็ ผลประกอบการกลับไปเท่าเดิมเลยครับ แล้วก็แบบเป็นแบบนี้วนไปวนมาครับ ซ้ำไปซ้ำมาเป็น sideway นะ ผมอยู่โซนนี้อยู่โซนนี้ ก่อนหน้านี้ผมเป็นนี่แหละ ผมเป็นขาลงนะ พอร์ตเสียหายมาก แล้วก็ออกไปทาง sideway แล้วครั้งนี้ผมอยู่ sideway นะฮะ คือกำไรขัดได้กำไรลักษณะนะคือว่า ได้กำไรมาเท่าไหร่ก็คืนตลาดไปเท่านั้นฮะ ได้กำไรมาเท่าไหร่ ก็คืนตลาดก็ขาดทุนคืนตลาดไปเท่านั้นฮะ Equity นี่คือ Equity ก็คือว่าผลประกอบการนะครับ สวิงครับ บวกคือ อาจจะบวกนิดหน่อยลบนิดหน่อยครับ แต่ว่ามันไม่เติบโตครับเนี่ยลักษณะก็เป็น sideway ตามนี้ครับ เหตุผลทำไมถึงได้ผลงานเพราะว่าหนึ่งคือ ระบุ จุดซื้อดีละ ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ถ้าเทียบกับ stage แรกนะขั้นแรกเนี่ยกลุ่มแรกนี่คือว่า ความสามารถในการระบุ จุดซื้อดีแล้วแต่ ยังอ่อนอยู่ครับยังอ่อนในเรื่องของ risk management ฮะ แล้วก็ ขายเก็บกำไรไวเกินไปครับ ที่สำคัญคือ over trading โอ้ใช่เลยครับ <laughs> ใช่เลยผมเป็นอย่างนี้เลยครับนะฮะ ผมว่าจุดซื้อผมได้นะคือ break out ได้ละ break out ได้แล้วนะ แต่ปัญหาคือ risk management คือ ของผมนะ เลือก ไม่สามารถที่จะ หยุดเล่นในสภาพที่ตลาดมันไม่อำนวยได้ครับ ตลาด chop and slop เนี่ยนะผมก็ยังไม่เล่นอยู่ทำให้ กำไรได้มาก็เสียกลับไปครับนะฮะ profit taking too early คือว่า take profit ผมยึดไงไหม ผมจะยึดประมาณ3ต่อ1ใช่ไหม3ต่อ1คือ take profit 3 เท่าของ ตัดขาดทุน 1 เพียงแต่ว่า ผมให้แคบไง ผมให้ระดับ ตัดขาดทุน 3% ใช่ไหมผมก็ take ที่ประมาณ 10% เงี้ยกลายเป็นว่า แคบไปครับน้อยไปบางทีเนี่ยก็ไม่ถึงนะคือ ถ้าตลาดไม่ดีนะ การที่จะได้หุ้นตัวหนึ่งวิ่งเป็น 3 เท่าของความเสี่ยงนี่ ค่อนข้างจะน้อยนะมันจะวนระดับกำไร 1% 2%เนี่ยได้อยู่แต่ว่า ระดับถึง 10%เนี่ยยาก ดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าหุ้นที่กำไร 2-3% สักพักก็ร่วงลงมาครับให้ตัดขาดทุน 3% ซะมากกว่ากลายเป็นว่าเนี่ย มันกอง ตรงที่การตัดขาดทุนซะส่วนใหญ่ครับทำให้ พอร์ตไม่โตครับพอร์ตไม่โต มันก็มีได้ตัวกำไรอยู่บ้างอะไรเพียงแต่ว่ามันสัดส่วนมันน้อยกว่าคือถ้ามองในมุมของ win rate คือ win rate ต่ำครับ win rate ต่ำแล้วก็ risk สัดส่วน risk reward นี่ ก็ต่ำตามครับ เราคาดหวังว่าจะได้3ต่อ1แต่ว่าไปไปมาแล้วมันก็อยู่ประมาณสัก2ต่อ1ประมาณนั้นนะครับซึ่งถ้า win rate ถ้า risk reward 2ต่อ1เนี่ย win rate ต่ำก็เรียบร้อยครับขาดทุนแน่นอนครับ over trading ก็เป็นประมาณว่า เรา หยุดเทรดไม่ได้อะหยุดเทรดไม่ได้ money management ได้นะเพียงแต่ว่า ด้วยความที่ จังหวะในตลาดมัน chop and swap ใช่ไหมตลาดมัน sideway เราเข้า เราก็เข้าตามสัญญาณซื้ออะไรเพียงแต่ว่าสัญญาณซื้อในช่วงนั้นมันหลอกไงก็กลายเป็นว่า เข้าไปขาดทุนซะมากกว่านะฮะ stage 3ครับ stage สุดท้ายที่เป็นปลายทางของเรานะครับสู่การเป็นนักเทรดฮีโร่นะครับคือ กำไรก้อนใหญ่กว่าขาดทุนครับเนี่ย ก้อนกำไรมากกว่าก้อนขาดทุนฮะ Equity เป็นบวกครับ Equity ก็แบบนี้คือวิ่งขึ้นไป Curve Equity จะม้วนขึ้นไปครับนะฮะเป็นขาขึ้นนะฮะ Equity ขาขึ้น เหตุผลว่าอะไรเพราะว่า 1 ระบุจุดซื้อได้ดีอะดีละ Risk Management ทำได้ดีครับ Let Profit Run เก่งครับ Cut Loss ไวครับ แล้วก็รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเก็บเงินสดนี่ฮะ โอ้โหสำคัญเลย <laughs> นี่เป็นสิ่งที่ผมต้องพัฒนาต่อไปคือ โอเคละ ระบุจุดซื้อได้แล้วนะฮะ Risk Management ก็พอไหวนะ พอไหวนะ เนี่ย Let Profit Run ต้องทำครับ ต้อง มีคนก็ถามผมนะว่า วันนั้นถามว่า ที่ผมเขียนไว้ว่า ตัดขาดทุน 3% จริงๆต้อง take profit ที่ประมาณสัก 10% ไม่ใช่เหรอ ทำไม ผมบอกว่าต้อง 20% ผมก็ตอบนี้ว่าจริงๆอ่ะ เหตุผลคือทำไมต้อง 20% ทำไมผมชอบที่ 20% มากเพราะว่า ถ้าเรา win rate ต่ำอ่ะ ไอ้ตัว Reward เราต้องสูงครับ ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่สามารถ let profit run ได้เยอะ เยอะๆเนี่ย แม้ win rate จะต่ำครับ คุณก็สามารถที่จะ ได้เนี่ย larger win ครับนะได้ก้อนของหุ้นผู้ชนะ ใหญ่กว่าก้อนของหุ้นผู้แพ้ได้ไงเนี่ยสำคัญครับ Let profitable trade run คือว่า let profit ได้นานได้กำไรก้อนใหญ่ครับ แล้วก็ตัดขาดทุนได้ไวครับ พวกนี้จะล้อไปกับอะไรครับ ล้อกับ3ต่อ1แหละ ล้อกับ ตัว risk reward ครับ risk เนี่ยต้องมีการ กำหนด limit ครับ ถ้าจะ 3% ก็ 3 ไปเลยครับ ถ้าจะ 5 ก็ 5 ไปเลย ถ้าจะ 7 ก็ 7 ไปเลยครับ แล้วก็ คุณ fix ไว้ที่ตัดขาดทุนไว้ก่อน จากนั้น คุณก็ค่อย let profit run ให้ได้มากกว่า ถ้าคุณตัด 3 ก็ต้องเป็น 10 ถ้าคุณตัด 5 ต้องเอา 15 ใช่ไหมถ้าคุณตัด 7 ต้องเอา 20 ประมาณนี้ พยายามที่จะ let profit run ได้มาก ที่สำคัญนะผมว่าข้อนี้ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเก็บเงินสดสำคัญครับ เพราะว่า ถ้าเนี่ยเป็นความต่างของ stage 3นะคือ ถ้าเมื่อไรก็ตามที่คุณไม่รู้จักเก็บเงินสดนะ คุณจะตกไปอยู่ที่ stage 2ทันทีครับ เพราะว่าตลาดมันมีช่วงที่มันไม่เหมาะ กับกลยุทธ์คุณไง ถ้าคุณไม่สามารถที่จะอยู่นิ่ง ๆ ได้ในช่วงที่ตลาดมันเป็นอันตรายต่อกลยุทธ์คุณอ่ะ คุณก็จะอะไรครับ คืนกำไรกลับไปให้ตลาดไง คุณจะตกมาอยู่ที่ stage 2นี่ฮะสำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมว่า ภาพนี้มันสำคัญมากมีประโยชน์มากสำหรับใครก็ตามนะ คือถ้าคุณซื่อสัตย์ตัวเองอ่ะ คุณจะรู้ว่าคุณอยู่ในช่องไหน ผมสารภาพนะผมอยู่ช่องนี้ครับ พอรู้ว่าอยู่ช่องนี้ปั๊บ ถ้าเรา ระบุจุดอ่อนตัวเองได้ เราจะรู้ว่าอะไรควรทำต่อไป ซึ่งผมก็อธิบายให้คุณฟังว่าเออเนี่ย ผมยังขาดในเรื่องของนี่นะ Let Profit Run ให้มากขึ้นนะ แต่ก่อนผมเอาแค่10 ตอนนี้ผมจะเอา 20 แล้ว ผมจะ fix 20 แล้ว ยังไงก็ตาม จะ run ไปได้ แล้วก็ตัวไหนก็ตามที่มากกว่านั้น ยิ่งดีครับ มากกว่า 20 ได้ยิ่งดี แล้วก็เนี่ย รู้ว่าเมื่อไหร่ควรอยู่เฉยๆฮะ นี่เป็นข้อมูลที่ดีนะครับ นี่เป็นข้อมูลที่ดีสำหรับ หลายท่านนะครับ ที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้ มีผลประกอบการที่ยั่งยืนนะครับ ผมมั่นใจว่า คนทั้งตลาดเนี่ยจะอยู่ในโซนนี้ครับ ผมว่าประมาณสัก 80% ขึ้นไปในโซนนี้ครับนะฮะ ดังนั้นถ้าคุณรู้อยู่ในโซนนี้ก็ต้องพยายามพัฒนานะ สิ่งไหนที่ คนที่สำเร็จก็ทำได้เราต้องทำตามนะฮะ เราจะได้ เป็นผู้ที่ มีผลประกอบการได้กำไรอย่างสม่ำเสมอและยั่งยืนมี equity curve ที่ ชันขึ้นเป็นขาขึ้นนะครับ ต้องปรับตัวนะครับ ต้องปรับตัวผมเองนี่ ข้อดีอย่างคือ การที่ผมรู้ว่าเราอยู่ใน stage นี้เพราะว่า เราบันทึกการเทรดไง บันทึกการเทรดมันจะบอก feedback เราว่าเราอยู่ใน ความสามารถเราอยู่ตรงไหนแล้ว แล้วถ้าเรามีความปรารถนาที่จะดีขึ้นมากพอนะ ต้องใช้วินัยครับต้องเรียนรู้ว่าอะไรก็ตามที่ คนสำเร็จก็ทำได้ครับสร้างกฎขึ้นมาครับ เพื่อที่จะทำตามได้แบบเขาแล้วก็มีวินัยในการทำตามกฎที่ดีที่สุดครับนะฮะ เท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ